สวัสดีครับ ผม Steve Ghost Hunter วันนี้ผมก็จะมาล้างแค้นผีใน Phasmophobia กับด่าน Bleasdale Farmhouse นะฮะ quest ก็จะมีใช้เทียน motion sensor แล้วก็ถ่ายรูปผีนะฮะไป วันนี้เราจะไปเร็วนิดนึงนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้อง ไปช่วยพ่อทำงานแล้ว โอเค อันนี้ก็อัดช่วงบ่ายๆนะฮะ ไป เอากล้องวิดีโอไปนะครับ เหมือนเดิมเลย เพื่อเช็ค The Mimic นะครับเดี๋ยวลืม เพราะว่า เคยลืมมาแล้วนะฮะ แล้วก็จะไม่ลืมอีกแล้วนะฮะ ผมย้ำแบบนี้มา2คลิปแล้ว ไป อุ้ยเบเกอร์อยู่ด้านหน้าฮะ สวย โอเคฮะที่อุ้ยกระดูกอยู่หน้า หวานเจี๊ยบ โอเค ทีนี้เราก็รอผีล่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผีที่เราเจอเนี่ยจะเป็นตัวอะไรนะฮะ แล้วเขาจะเกิดที่ไหนนะครับ เฮ้ยนั่นเอ้ยชั้นสองชั้นสอง เสียงดังมากฮะ ตัวนี้ เฮ้ย มันอยู่ลึกว่ะเอ้ย มันอยู่ชั้น3เดินปกตินะครับตัวนี้ เฮ้ยทำไมวิ่งเร็วอ่ะ ตัวอะไรวะ อันนี้ผม smudge อันนี้ถือว่าผม smudge หรือเอ๊ะ อันนี้ถือว่าผม smudge ไปยังเนี่ย แม่งหยุดล่าก่อนที่มันจะ ถึงตัวผมอีกนะครับ ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่านะฮะ โอเค ถ้าโดนนี่ก็ ไม่เป็นไร แต่ถ้าไม่โดนนี่คือเสียฟรีแค่นั้นแหละ โอเค ตัวนี้ไม่ใช่ทาเยดิวเจน โมลอย ไลจูไม่ใช่ ทวินไม่ใช่ ไมลิงไม่ใช่ โอเค เมาส์เหมือนเดิมนะ ผมติ๊กทีเดียว มันเบิ้ลนะครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิม โยไคเหรอ โยไคยังไม่ได้ test นะ แต่ผมไปยืนให้มันเห็นไง ฮันตูไม่ใช่ ออเรียว เอ้ย ไม่ใช่ โอนี้ไม่ใช่ ออเรียวไม่รู้ เรเวนแนนไม่ใช่ จินเหรอ มีโอกาสเป็นจินอยู่นะ ผมรู้สึกว่ามันพุ่งอยู่นะ แฟนไอเนี่ยไอ Phantom ไม่ใช่โอ้ย ไม่ใช่จินแล้วอันนี้ แสดงว่าเก็บ stack ชัวร์ฮะ ตอนแรก ปิดเบเกอร์ได้ ใช่ น่าจะ smudge โดนนะทุกคน แต่ตอนมันลงมาตอนนี้มันพุ่งอยู่นะ เปิดไฟก่อนครับมืดจัด ต้องไปเช็ค The Mimic ด้วยนี่หว่า ตายแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเช็คก็ได้ คือห้องมันอยู่ไกลไง มันอยู่ชั้น2ห้องผีเนี่ย เกิดชั้น2เลยนะครับ เฮ้ย วิ่งเร็วจังวะรอบนี้ใช่ปะวะ โอ้โห ผมว่า Mimic แน่เลยวะได้ผมว่า มีโอกาสได้แก้แค้นอยู่นะครับ Mimic แล้วแหละ speed แบบเนี้ย เฮ้ย ใช่มันคือ Mimic แน่นอนตัวเนี้ย ทุกคน ตอนแรกมันไม่ได้ วิ่งเร็วแบบนี้นะเว้ย ตอนแรกมันเดินปกตินะพอมาอยู่ชั้นบนใช่ไหมพอมันลงมาน่ะเหมือนวิ่งเร็วนิดนึงครับ feel เหมือนแบบไลจูป่ะ feel เหมือนไลจูอะ เร็วนิดนึงนะ แต่พอรอบเนี้ยมันเร็วเหมือนชาเยเลยนะฮะ ชาเยโมรอยอะไรอย่างเงี้ย มันชัดมากอะทุกคนเอางี้ดีกว่า ผมว่าในเกมนี้เราอาจจะได้ล้างแค้น The Mimic นะครับ แต่ผมไม่รู้ห้องมันนะดิตอนเนี้ย รู้แค่ว่ามันอยู่ชั้น2นะครับแต่ว่าห้องจริงๆไม่รู้ เราต้องถือธูป1อันแล้วก็ กล้องวิดีโอครับเดี๋ยวเราต้องขึ้นชั้น2นะเพื่อ ไปเช็ค ghost orb นะ แต่ตอนนี้ต้อง smudge ก่อนครับ เราได้รูปกระดูกมาแล้ว แต่ผมว่าน่าจะเป็นมันนะ เนี่ยเร็วอีกแล้วอ่ะ มันเร็วเกินอ่ะใช่ปะวะ ดูดิ ว้าวเกินไป นี่ฮะ โอ้ทุกคนชัดเจนเลยอันนี้ Mimic ครับไม่ต้องแล้วไม่ต้องเช็คแล้วรู้แล้วว่าเป็น Mimic โอเค อันนี้คือแม่งชัดเจนมากครับทุกคน อันนี้คือ Mimic 100% นะได้แก้แค้นแล้วว่ะโอเค เฮ้ยแต่เราไม่รู้ห้องอะดีใช่ไหม ขึ้นไปดูห้องก่อนดีกว่า จะได้รู้จะได้จำถูกมานี่ ให้ไวเลย เรากำลังเจอ Mimic นะครับตอนนี้ แต่ว่าประเด็นคือเราเสียธูปเร็วมาก อันนี้คือประเด็น เสียไป2ละ ห้องไหนอะ ห้องนี้ไม่ใช่ครับมันมาจากห้องด้านในเนี่ย ห้องนี้ป่ะ ห้องนี้ไม่ใช่ไม่มีไม่เห็นกดรอบเลย เดี๋ยวมันเกิดชั้น3อ่ะ เหมือนจะเกิดชั้น3นะดูทรงแล้ว ไม่เห็น ghost orb เฮ้ยชั้น3นี่ไงนี่ไงตรงนี้ตรงนี้โอ้โห เกิดตรงไหนไม่เกิดแม่งเกิดชั้น3โหขอร้องเลย แม่งเกิดชั้น3รู้แล้วเป็น Mimic ครับได้แก้แค้นแล้ว แต่ว่า มันจะยากเรื่อง กางเขนนี่แหละครับ นี่ไงแม่งดีนะผมลงมาก่อน อันนี้เดินปกตินะ เอ้ยเราต้องแอบกัน เดี๋ยวเราเก็บ smudge ไว้ก่อนนะ Motion sensor เป่าเทียนถ่ายรูปผีโอ้แม่ง มันจะยากตรง quest เนี่ยแหละครับ โอเค มันยากเพราะอะไรวะ มันยากตรงที่มันเกิดชั้น3มันเกิดชั้น3แล้ว quest ที่ให้มาอีกอ่ะ คือมันบังคับให้เราขึ้นไปชั้น3เลยนะครับ ก็คือเราต้องโอ้กระตุกกระตุก เอากางเขนไปวาง แล้วก็ เกลือ อันนี้ผมจะมาเอามาวางไว้ตรงบันไดนะครับ เพราะว่าผมต้องการเร่งรูปและ เร่งรูปถ่ายนะครับ ผมจะโรยไปเลย2กองตรงนี้ เดี๋ยว โอ้โหแม่งเกิดชั้น3อ่ะ กว่าจะเดินถึงชั้น3มันก็ล่าพอดีอ่ะเอางี้ดีกว่า แล้ว smudge เนี่ยเราเหลือแค่สองอันนะครับ smudge เหลือแค่2อันเท่านั้นนะฮะ คือถ้าจะให้ขึ้นไปเนี่ยโอ้โหแล้วรูปผีอีกอะ รูปผีนี่จะได้เหรอผมคิดอยู่นะ แม่งยากผมบอกให้ ต้องสมัดก่อนอะถึงจะขึ้นไปได้ครับ เพราะผีมันอยู่ไกลเกินไป เดี๋ยวเราจะ ถ่ายรูป ผี ตอนล่าเลยแล้วกันครับจะได้ไม่เสียเวลามาก เนี่ยแหละตอนมันลงมาบันไดนี่แหละเดี๋ยวผมจะจุดแล้วก็จะวิ่งเข้าไป โอ้โหมันก๊อปตัวเรามาเนี่ยทวินเหรอ มันจะเป็นทวินวิ่งเร็วนะครับ เดี๋ยวเราจะสมัดแล้วก็วิ่งสวนเข้าไปในครัว มาดิ เอ้า ขึ้นไปไหนนะ อะไรของมันวะน่ะ ขึ้นไปชั้น3เหรอ โอ้ย ปิดเบรกเกอร์ครับปิดเบรกเกอร์ปิดเบรกเกอร์ ก๊อปดิวเจนมาดิฮัลโหล เร็วๆก๊อปดิวเจนมาเร็ว เปิดไฟไว้ครับ แต่อย่าไปก๊อปไอ้นี่มานะ Revenant มานะโอ้โหเล่นยากเลยนะ ก๊อปแบบเดินปกติมาก็ได้ เนี่ย ในขณะที่มัน เหยียบเกลือครับผมก็จะสแปมรูปถ่ายเลย ต้องถ่ายตอนนี้เลยครับไม่ถ้าไม่ถ่ายตอนนี้แล้วจะถ่ายตอนไหนไอ้รูปผีเนี่ยต้องถ่ายตอนล่าเท่านั้นครับเกมนี้ เร็วดี เร็วดีล่าดีไอ ให้มันลงมาชั้นล่าง มันจะลงมาปะวะเนี่ย ต้องขึ้นไปตามครับ ไปลงมาแล้วลงมาแล้ว โฮ้ย เร็วอยู่ อะไรของมันอ่ะ มันลงมาไม่ถึงข้างล่างโอ้โหขอร้อง เร็วๆดีกูจะรีบไปช่วยพ่อทำงานเนี่ย ไอ้ผี เร็วๆดี แหมแล้วตอนแรกมันเดินมาถึงนี่เลยผมต้องล่อว่ะผมต้องล่อมันมาข้างล่าง แม่งเอ้ย ให้ความร่วมมือหน่อยดี อ่ะแม่งปิดเบรกเกอร์แล้วอ่ะอาจจะปิดก็ปิดเร็วๆดิ แค่มาเหยียบเกลือให้เนี่ยมันยากตรงไหนวะ โอ้ย เร็วดีเร็วดี <coughs> โอ้ยเสียเวลาว่ะเร็วดีไอ้ผี มันเกิดชั้นบนน่ะแล้วกว่าแม่งจะเดินลงมา เอางี้ผมถ่ายแม่งตรงนี้เลย แค่นั้นแหละ เหยียบเกลือให้ด้วย นี่แน่แค่นั้นแหละ ติดปะต้องติดแล้วแหละ โอเค เหลือ4เฟรมเหรอผมว่าถ่ายเกลือไปเลย โอ้มี motion sensor กระเป๋าเทียนใช่ไหม เอาละรูปถ่ายอาจจะไม่ได้เต็มหน่วยนะเกมนี้ อ้าวเชียแม่งถ่ายพลาดอีก โอเคเต็มแล้วเหลือตะเกียงใช่ปะ ตะเกียงไม่ยาก รูปถ่ายนี่ผมเอาแบบลวกๆแล้วเพราะผมต้องรีบไปแล้ว เป็นการแก้แค้นแบบรีบๆนะครับนี่มันเกิดบนนี้ครับแต่ตรงเนี้ย ไหน กดรอบอยู่ไหนวะ ที่เดิมปะ มันเกิดบนนี้แหละ ใช่ตรงนี้แหละ อ่ะ วางไปเลยเดี๋ยวมันก็ดับเองอะ ถ้าไม่ดับผมตบนะ <laughs> โอเคทีนี้ก็เหลือ motion sensor motion sensor เดี๋ยวเอามาวางเนี่ยแหละ คือถ้าไปรอมันอีเวนต์เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นชาติอะ ผมบอกให้เลยไม่ได้หรอกรูปผีอะต้องถ่ายตอนล่าแล้ว กี่เฟรมก็ถ่ายไปเหอะเสียไปเหอะ แล้วก็เลยนะ motion sensor โอเคเปล่ายัง โอเคดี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  ทีนี้ก็เอา motion ไปวางครับ อันนี้ถือว่าแบบใช้ทูบได้คุ้มมาก4ทูบเนี่ยหมดแล้ว ผมวางแม่งตรงกลางเลยแล้วกันเนี่ยตรงเนี้ย วางตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยตรงบันไดเนี่ย ยังไงมันก็ลงมาแล้วตรงนี้ก็ได้ ตรงข้างบนเลยอ่ะ ตรงเนี้ยยังไงแม่งก็เดินผ่านครับ ทีนี้เราก็แค่ไปแอบ แค่นั้นแหละ แอบตรงไหนก็ได้ ก็ลองมันล่าครับหรือไม่ล่าก็ได้ แล้วแต่มันถ้ามันเดินผ่านก็แต่ตรงนั้นมันผ่านอยู่แหละตรงบันไดอะ ถ้ามันล่าไงมันก็ผ่านครับตรงนั้น ยังไม่ผ่านครับ มันติดคูลดาวน์ทูบอยู่ตอนนี้ จริงๆจะขึ้นไปวางด้านบนเลยก็ได้นะแต่ผมกลัวมันไม่เดินผ่านไงผมก็เลยวาง ตรงบันไดไว้ดีกว่ามันชัวร์กว่าตรงนั้นน่ะ ยังไงมันก็เดินผ่านอยู่ดี มันเดินผ่านแน่นอนถ้ามันล่า ต้องลงบันไดดิโอเคสวยผ่านแล้วครับ แต่แอบก่อน แอบไปครับตอนนี้ ไม่ต้องแอบหรอกมาดิแก้แค้น Mimic ไม่น่าจะลงมามั้ง มัน ไม่มาแล้ว มันก็ล่าแค่นั้นแหละโอเคไป เรียบร้อยฮะ The Mimic ของเราทีนี้ก็จะเหลือ Myling กับ Poltergeist นะครับ โอเค ไป รูปถ่ายน่าจะแบบไม่เกิน50นะเกมนี้ น้อยมากเพราะว่ามีแค่รูปเกลือกับรูปผีครับแล้วก็กระดูก โอเคฮะ The Mimic ไม่ถึง50จริงด้วย47นะครับ เวลาที่ทำได้นะครับก็จะเป็น15นาที46วินาทีนะฮะ โอเคนะครับก็ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับโอเค ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปช่วยพ่อทำงานก่อนนะครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย